ถ้าคุณยังมีฝัน ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ และอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสังคมให้ดีขึ้นด้วยการลงมือทำ รายการเจาะใจและ เอส ซี จี ขอเชิญนิสิตนักศึกษาที่มีหัวใจอาสา มาร่วมเรียนรู้และส่งต่อความยั่งยืนสู่สังคม จากชุมชนต้นแบบต่อยอดสู่ชุมชนอื่นๆ กับภารกิจเรียลิตี้ในโครงการ SCG V GEN อาสายั่งยืน มาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนไปกับเราดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เอส ซี จี วี เจน ภายในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้
อยากจะขอเชิญชวนน้อง ๆ ทุกคนนะครับผมเข้ามาสมัครโครงการดี ๆ นะครับ SCG V GEN อาสายั่งยืนครับผมไปสนุกด้วยกันไปกินไปนอนไปลงพื้นที่ไปทำความดีเพื่อสังคมด้วยกันนะครับ สมัครกันเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม slash เอส ซี จี วี เจน ครับ อย่าลืมนะครับ สมัครกันเข้ามาเยอะๆครับ
โดนัทก็อยากจะมาเชิญชวนนะคะ น้องๆนักศึกษาค่ะ ให้มาเข้าร่วมโครงการ SCG V GEN อาสายั่งยืนกันนะคะ เราก็เลยต้องเฟ้นหานะคะ ผู้ร่วมโครงการผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันค่ะยังไงก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เราก็เจอกับโดนัทพี่เป้แล้วก็พี่เต๋อได้ค่ะ
สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็อยากจะให้เข้าร่วมโครงการนี้กันเยอะๆนะครับ นั่นก็คือโครงการ SCG V GEN นะครับอาสายั่งยืนนั่นเองเป็นโครงการดีๆที่ทำเพื่อสังคมด้วยนะครับ ก็อยากทำเพื่อสังคมก็มาเข้าร่วมโครงการนี้กันครับ เรามาช่วยกันครับ